สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวแก้วอานนท์นะคะ สวยๆเลยนะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ่ะออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้เลย เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ เห็นนะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามไป นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะ นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมานับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นะคะ พาดข้ามสามเส้นไป เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ จับริบบิ้นค่ะสอดลอดสามเส้นไปนะหนึ่งสองสามนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะจับริบบิ้นมาค่ะ พับกลับมาด้านนี้นะคะสอดหน้าตัวเองค่ะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ในแบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นนะคะ นะจับมาแบบนี้เอาสีเหลืองไว้ด้านล่างนะคะสีม่วงไว้ด้านบนค่ะจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันแบบนี้นะคะสอดลอดสามเส้นไปค่ะหนึ่งสองสามนะคะ ลอดไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เอาเส้นริบบิ้นมานะ พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลัง นะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็ทำเส้นสีม่วงนะ จับเส้นสีม่วงมาค่ะพับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกันแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมา จับขึ้นด้านบนค่ะ จะเป็นกรวยมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับ พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ เปิดเส้นริบบิ้นออกมานะคะ จับพับด้านด้านนี้ค่ะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ พับลงมาค่ะ นะคะ สอดลงไป นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะคะ นี่ค่ะ พับสอดขึ้นไปเก็บค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวแก้วอานนท์นะคะ สวยๆของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ